สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 นะครับ นะสำหรับวิชาพละศึกษา สำหรับหน่วยเนี้ยครูก็จะมาพูดถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะครับ ซึ่งจะเป็นการทดสอบและปรับปรุงสมรรถภาพทางกายนะครับทดสอบหาความแข็งแรงความคล่องแคล่วว่องไวของร่างกาย ทีเนี้ย โดยปกติเนี่ยครูก็จะให้เรียนไปก่อนทำกิจกรรมไปแล้วก็จะมีการทดสอบ คือการปรับปรุงแล้วก็ทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับครั้งแรก แล้วก็เรียนเล่นกีฬาออกกำลังกายไป แล้วก็ ทดสอบตอนสุดท้ายอีกว่าสิ่งที่พวกเรา เรียนมาหรือทำมาตั้งแต่ครั้งแรกเช่นการทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อท้อง การวิ่งซิกแซก ความคล่องแคล่วว่องไว ว่ามันจะดีขึ้นไหมนะนี่การทดสอบมันก็จะมีหลายรูปแบบ ที่ครูเลือกมาก็จะให้นักเรียนลองได้ทำดูนะครับ ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องบันทึกนะครับส่วนใหญ่การบันทึกเนี่ยครูถ้าอยู่โรงเรียนครูก็จะบันทึกแล้วให้คะแนนทีหนึ่งแต่นักเรียนลองทำก่อนลองทดสอบตามที่คุณครูบอกนะครับแล้วก็บันทึกผลที่ได้ ไว้ว่า วันนี้ครูจะทดสอบการยืนกระโดดไกล ทดสอบ พลังของกล้ามเนื้อขา นะยืนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทดสอบยังไงเกณฑ์มียังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน นะ ดูความหมายก่อนนะครับทดสอบและปรับปรุงสมรรถภาพทางกายสมรรถภาพก็คือการมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสมรรถภาพดีสมรรถภาพร่างกายที่ดีนะครับทำงานได้อย่างเป็นระยะเวลานาน นะไม่เหน็ดเหนื่อยง่ายไม่เจ็บป่วยง่ายร่างกายแข็งแรงนั่นแหละนะครับก็ได้การพัฒนาจากการ ตั้งแต่หน่วยต้นๆที่พูดถึงการเคลื่อนไหวหลักการเคลื่อนไหวต่างๆมานะครับแล้วก็นำมาสู่การออกกำลังกายเล่นกีฬา เล่นกีฬาเสร็จก็มาทดสอบสมรรถภาพ นะแล้วก็ปรับปรุง นี้การทดสอบสมรรถภาพ เมื่อกี้ก็คือสมรรถภาพทางกายทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรานะมีสมรรถภาพทางกายที่ดี แข็งแรงแค่ไหน นะครับ มันก็ต้องผ่านการทดสอบ นะเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ทราบระดับความสามารถทางกาย ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการทดสอบนำมาเป็นแนวทางการปรับปรุงข้อมูลที่ได้นะครับ ทีนี้ยืนกระโดดไกลที่คุณครูบอกนะครับ เพื่อวัด กำลังของขากล้ามเนื้อขา ตั้งแต่ต้นขามาถึง ปลายขาเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะไม่เกี่ยวกับความเร็วความคล่องแคล่วหรือความยืดหยุ่นหรือความทนทานนะครับมันคือพลังล้วนๆนะพลังของกล้ามเนื้อขาพละกำลัง มันจะไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ในการเตรียมมีอะไรบ้างนะครับ เทปวัดระยะก็คือ ตลับเมตรก็ได้ของคุณพ่อ ที่คุณพ่อใช้วัด ไม้ในการก่อสร้างอะไรต่างๆนั่นแหละเขาเรียกว่าตลับเมตรตลับเมตรสายเมตรสายวัดระยะนะครับ ทีนี้การพื้นเรียบๆก็ใช้พื้น ปูนที่บ้านในบ้านก็ได้ นะครับหรือสนามหญ้าก็ได้ นะ <coughs> วิธีปฏิบัติเนี่ย ผู้ทดสอบยืนอยู่หลังเส้นนะครับ เท้าเนี่ยแยกห่างกันพอประมาณ นะครับอยู่หลังเส้นเท้าแยกห่างกันพอประมาณเดี๋ยวครูจะให้ดูภาพนะครับ เทปวัดระยะตรงกลางอันนี้เขาใช้เทปวัดระยะตรงกลางแต่เราไม่มีไม่เป็นไร ใช้ตลับเมตรเลยนะครับมีแค่เส้นกั้นเส้นเริ่ม นะ ทำยังไงผู้ทดสอบก็เหวี่ยงแขนไปข้างหน้าก้มตัวลงนะครับเดี๋ยวดูท่าในรูปอีกทีหนึ่งอันนี้ครูอ่านให้ฟังก่อนงอเข่าลง เหวี่ยงแขนไปข้างหน้า อย่างแรงก็คือการยืนแล้วเหวี่ยงแขนพร้อมจะกระโดดการกระโดดเนี่ยกระโดดสองเท้าพร้อมกัน ไปลงยืนพื้นก็ลงสองเท้าพร้อมกัน คือกระโดดสองเท้าคู่ ลงสองเท้าคู่นะครับไม่ใช่ ไปทีละก้าวไป แบบนั้นนะครับ การทดสอบก็ทดสอบ2ครั้งนะเลือกบันทึก ค่าที่กระโดดได้ไกลที่สุดนะทดสอบสัก2ครั้งก่อน2ครั้งพอ นะ คือ นักเรียนไม่ต้องไปวอร์มไปฝึกมากนะครับอันเนี้ย คือนักเรียนจะฝึกมาจากการเล่นกีฬา อันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆคือนักเรียนยิ่งโดดบ่อยก็คือมันยิ่งระยะมันยิ่งน้อยลงเพราะอะไร เพราะมันหมดแรง กำลังขามันหมดแรง ครูคิดว่าครั้งแรกนั่นแหละนักเรียนจะได้ไกลที่สุดนะ <coughs> ดูท่านะครับ เห็นไหมครับ ยืนอยู่หลังเส้นนักเรียนขีดเส้นไว้ตรงไหนก็ได้ ยืนไปยืนอยู่หลังเส้น นะครับ แล้วกระโดด ไปขาคู่ไปกระโดดลงที่ไหนก็ให้ขีด เดี๋ยวนะ <coughs> เดี๋ยวนึง ให้ขีดระยะที่นักเรียนกระโดดมาได้ไว้ก็ได้อันนี้เขาจะมีสายวัดไง เขาจะมีสายเมตรอยู่แล้วเป็นระยะอยู่แล้วเป็นบอกเมตรบอกเซนติเมตรอยู่แล้วอันเนี้ยสายเขาเห็นไหมครับ แต่เราไม่มีไม่เป็นไร เราใช้การกระโดดมาแล้วก็ ติ๊กที่ส้นเท้า ส้นเท้าอยู่ตรงไหน กระโดดมาเนี่ยคือขาคู่นะครับลงขาพร้อมกัน ไม่ใช่ลักษณะการก้าวไปทีละก้าวนะกระโดดขาคู่แล้วลงยืนปุ๊บ เรียนก็ให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะครับหรือทำคนเดียวก็ได้เนี่ย นะแล้วก็เอาปากกาหรืออะไรมาขีดไว้ตรงส้นเท้าเราเนี่ย ขีดไว้แล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็เอาตลับเมตรมาวัดระยะมาจากที่นักเรียนโดดมาเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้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  นี่ ตรงที่จุดนี้แหละ นี่นะ ว่าได้กี่เมตร นะครับ <coughs> ทีนี้มันจะมีบันทึกว่าได้กี่เมตร มันอยู่คะแนนระดับเท่าไหร่อันนั้นยังไม่ต้อง ยังนะครับนะแล้วเรา สามารถบันทึกไว้ในสมุดนี่แหละคุณครูบอกว่านักเรียนความรู้ที่เรียนได้เนี่ย สมรรถภาพหมายถึงอะไรนะครับการทดสอบสมรรถภาพหมายถึงอะไรเนี่ยก็จดบันทึกไปย่อๆไปในสมุด เขียนไว้ แล้วก็บันทึกว่าผลการกระโดดไกลเนี่ย นักเรียนได้กี่เมตรแล้วก็กี่เซนติเมตรนะครับกี่เมตรและกี่เซนติเมตรนักเรียนก็น่าจะวัดระยะได้อยู่มั้งนะครับได้อยู่หรอกเพราะนักเรียนเรียนคณิตศาสตร์มาแล้วระยะเมตรเซนติเมตรเป็นยังไง นะทีนี้ผู้หญิงกับผู้ชายนี้เกณฑ์มันไม่เท่ากัน ทำไมมันไม่เท่ากันความแข็งแรงของร่างกาย นะครับความแข็งแรงของร่างกายเอาง่ายๆว่าผู้ชายมันแข็งแรงกว่ามันกระโดดได้ไกลกว่าเพราะฉะนั้นเกณฑ์มันจะไม่เท่ากัน บันทึกเกณฑ์ไว้ก็ได้นะในสมุดหนูนั่นแหละที่เป็นสมุดที่ครูให้เตรียมตั้งแต่แรกนะครับ ผลการยืนกระโดดไกลได้ของเด็กชาย จุดๆว่าไปเด็กหญิงจุดๆได้ระยะ สมมุติ100เซนติเมตรจะเขียนไว้100เซนติเมตร แล้วเราก็มาเมื่อเปิดเทอมเราก็จะมีแผ่นบันทึกนักเรียนก็จะคะแนนจะมีแบบดีมาก นะครับดีแล้วก็ต่ำ นะ ดีดีโทษทีดีปานกลางแล้วก็ต่ำ นะครับ ซึ่งระยะดีก็คือจะได้10อย่างเงี้ยเป็นต้น ปานกลางก็จะได้7ถึง8เป็นต้นนะครับ ถ้าต่ำมากก็5 5ลงมาคะแนนก็จะลดหลั่นลงมาเดี๋ยวมันจะมีใบคะแนนให้อยู่นะครับ ทีนี้มาดูผลเนี่ยตารางยืนกระโดดไกลเนี่ยผู้ชาย นะเนี่ย นักเรียนดูอายุด้วยอายุตัวเองเท่าไหร่ สมมุตินักเรียนอายุป .5 เนี่ย11นะสมมติตี11นะครับสมมติตีที่11 11 ปี เดือนไม่ต้องนับก็ได้ลูกเอาอยู่ในช่วงอายุของหนูเนี่ย นะ เห็นไหมครับเกณฑ์คะแนนเขาจะบอกอยู่ ว่านักเรียนได้กี่คะแนน นะ200 เมตรขึ้นไปเนี่ย ไม่ใช่โทษทีดู2 เมตร อันเนี้ยมันเกณฑ์มันใช้เป็นเซนติเมตรนะครับ นี่เซนติเมตร201ก็แสดงว่า2 เมตรกับอีก1เซน นะครับ2 เมตรกับอีก1เซนนักเรียนก็ขึ้นไปนะแสดงว่าได้202 203 204 205ไปนู่นแหละนักเรียนก็ได้10เต็ม นี่10นะ ถ้าสมมุติ อยู่ระหว่าง200 185 185ถึง200คือไม่ต่ำกว่า185เนี่ย มาถึง200เนี่ยแต่ไม่ถึง201เนี่ยได้9นี่ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาให้คะแนนเดี๋ยวจะมีการทดสอบอีกทีหนึ่งอันเนี้ยให้ลองนักเรียนลองทำก่อน ลองฝึกก่อนนะครับนะถ้าเปิดเทอมมาเราก็ไม่ต้องเรียนทฤษฎีแล้วเราทดสอบเลย นะครับทดสอบเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้น นะ ถ้า177ไปถึง184นี่มัน85มันเริ่มจาก85อันนี้มันต้องถึง184แค่นั้นเองนะ ก็ได้8นี่8ตัวนี้8ตัวนี้นี่ นักเรียนก็ดูเกณฑ์นี้ดูเกณฑ์นี้นะครับนะดูช่วงอายุด้วย อายุต่างกันมันก็กระโดดได้ไม่เท่ากันนะครับ เกณฑ์มันก็จะต่างกันหน่อย นี่ถ้าต่ำกว่า1เมตรเนี่ย1เมตร3เซนติเมตรลงมาเนี่ย0พูดง่ายๆว่าโดดไม่ถึงเมตร นะครับ หรือถึงเมตรอยู่ก็จริงเนี่ยมันไม่ถึง3เซนเนี่ยก็อาจจะ ได้0เป็นต้นเป็นต้นนะครับ <coughs> นี่มาดูอันนี้เกณฑ์ผู้ชายเกณฑ์ผู้ชาย เกณฑ์ของผู้ชายนะครับ เกณฑ์ของผู้ชาย ต่อไปเกณฑ์ของผู้หญิง เกณฑ์ของผู้หญิงนะครับ นี่ผู้หญิง มันก็จะต่างกันหน่อยเมื่อกี้ผู้ชายมัน200ขึ้น2เมตรขึ้น ผู้หญิงก็สมมติอายุ11ปีนะครับ187 187ขึ้นไปนะอันเนี้ยเขานับเป็นเซนติเมตรนะครับ ถ้า187เซนติเมตรก็เท่ากับ1เมตรเท่าไหร่87เซนติเมตร ถ้าได้ตั้งแต่173ถึง186ก็ได้9คะแนนนี่9คะแนนนี่ นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนักเรียนก็ดู ไปว่านักเรียนได้เท่าไหร่กระโดดได้เท่าไหร่โดยใช้ตลับเมตรวัดก็ได้ลูกโดดไปถึงตรงไหนก็ขีดที่ไว้ที่ส้นเท้า ถ้าโดดไปแล้วขามันไม่คู่กันเนี่ย มันมีการก้าวปุ๊บ ไปข้างหน้าถลาตัวไปข้างหน้าก็เอาเท้าหลังก็ได้หรือกระโดดใหม่ก็ได้แต่กระโดดใหม่บ่อยๆเนี่ยนักเรียนจะสถิติหรือมันจะลดลงคือนักเรียนจะ เหนื่อย คือยิ่งโดดบ่อยเนี่ยแรงมันยิ่งหมดนะ แต่ถ้าหนูจะซ้อมหนูต้องซ้อมบ่อยๆหนูต้องซ้อมบ่อยๆนั่นคือซ้อมนะครับซ้อมกระโดดซ้อมกระโดดฝึกบ่อยๆกล้ามเนื้อมันก็จะแข็งแรงมันจะค่อยไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้น แต่เนี่ยครูให้หนูลองทำก่อน หรือฝึกกระโดดไปนะครับกระโดดยืนกระโดดขาคู่ไปตามรูปภาพนั่นแหละตามวิธีการนั่นแหละนะครับ หน่วยวัดเป็นเซนติเมตร เนี่ยนะครับ ก็ เอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราก็จะมาให้ทดสอบ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนอื่นอาจจะเป็นท้องอาจจะเป็น อะไรล่ะ หรืออาจจะเป็นความคล่องแคล่วว่องไวก็ได้นะครับ อันนี้เหมือนฝึกไปด้วยแต่ให้นักเรียนเปรียบเทียบตารางคะแนน นะถ้านักเรียนลองทดสอบดูก็ได้นะครับเตรียมอุปกรณ์อะไรหรือกระโดดไปจากจุดที่เรา mark ไว้ แล้วกระโดดไปแล้วก็ mark ไว้ ที่ส้นเท้าหลังนะลูกนะตามภาพที่คุณครูให้ดูนะ ส้นเท้าหลังอยู่ตรงไหนนักเรียนก็ขีดไว้เอาสัญลักษณ์อะไรแปะไว้แล้วก็ใช้ตลับเมตรของพ่อวัด ได้กี่เมตรกี่เซนติเมตรแล้วก็มาเปรียบเทียบกับตารางนี้นักเรียนก็จะได้คะแนนตามนี้นะ อันนี้ยังไม่เป็นการเก็บคะแนนให้ทดสอบดูเฉยๆหรือถ้ายังไม่ทดสอบก็ฝึกไปฝึกกระโดดยืนกระโดดขาคู่ นะเขาเรียกว่ายืนกระโดดไกล เพื่อทดสอบความแข็งแรงหรือพลังของกล้ามเนื้อขา นะครับนะโอเคสำหรับสัปดาห์นี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าก็จะมาทดสอบการลุกนั่ง ลุกนั่งไม่ใช่ลุกขึ้นยืนนะนอนแล้วก็ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องสำหรับวันนี้ก็ ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับลูกแล้วเจอกันใหม่นะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับสวัสดีครับ